ครับวันนี้เรามาดูการปลดรหัสล็อกหน้าจอแล้วก็ Gmail ของมือถือ OPPO A หนึ่ง เค กัน ตัวนี้ OPPO A หนึ่ง เค ถ้าเราอยากดูรุ่นนะครับ กดตรงโทรฉุกเฉินตรงหน้าติดรหัสนะ กดกดดอกจันสี่เหลี่ยมแปดเก้าเก้าสี่เหลี่ยมนะครับ จะขึ้นให้เราเห็นแล้วก็กดเข้าดูที่ซอฟต์แวร์เวอร์ชันแบบนี้ ให้เราดูตรงหมายเลขโมเดลนะครับ ตัวนี้ cph หนึ่งเก้าสองสาม อ่า ก็คือเป็นรุ่น OPPO A หนึ่ง เค นั่นเอง ทีนี้เวลาปลดให้เราทำการปิดเครื่องให้สนิทนะครับ ในการปลดของมือถือรุ่นนี้มันเป็น ซี พี ยู MediaTek นะ เราจะต้องทำการกดเพิ่มเสียงลดเสียงแช่ไว้แล้วเสียบสายเชื่อมต่อกับโปรแกรมนะครับ ตัวนี้เราก็เปิดตัวจัดการ driver ขึ้นมาดูด้วยเวลาเราเชื่อมต่อเนี่ยมันพอร์ต error ไหมอะไรประมาณนี้ อ่า ตัวนี้จะทำการปลดผ่านโปรแกรม Unlock Tool นะครับ พอเข้ามาที่โปรแกรมได้นะครับ อ่าเดี๋ยวรอสักครู่นะ ตัวนี้เป็นการปลดออนไลน์นะครับ ที่ผมปลดอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวที่เราเห็นอยู่หน้าจอตัวนี้คือผมบันทึกหน้าจอของคอมนะ แล้วก็ส่วนที่เป็นโทรศัพท์นะครับ ผมบันทึกหน้าจอโทรศัพท์แล้วนำมาประกอบใส่กัน ที่โปรแกรมเราเลือกโหมดของ Oppo นะครับ เลือกเป็น A หนึ่ง เค นะ ทีนี้มันจะมีสองตัวเห็นไหมครับ มันมีกับตัว BOM กับ Meta ให้เราเลือกเป็น BOM นะ ถ้าตัว Meta เนี่ยมันจะไม่มีนะครับ อ่า ให้เราเลือกเป็นตัว BOM เนาะนะครับ เสร็จแล้วให้เราเลือกคำว่า Factory Reset บวก เอฟ อาร์ พี นะครับ พอกดเสร็จเรียบร้อยนะครับ มือถือก็ทำการกดเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วเสียบสายครับ พอตัวโปรแกรมมองเห็นพอร์ตเนาะ มันก็เริ่มทำการสั่งปลดให้นะครับ ในช่วงนี้ให้มือถือเนี่ยกดเพิ่มเสียงลดเสียงแช่ไว้นะครับ กดแช่ไว้เลยจนกระทั่งมันเสร็จนะ ไม่ต้องปล่อยนะครับ อ่า เพื่อให้พอร์ตมันค้างอยู่เนาะนะครับ หรือถ้ามันเจอแล้วจะปล่อยก็ได้นะครับ แต่ถ้าจะแนะนำเนี่ยก็คือกดแช่ไว้เลยนะครับจนกระทั่งมันเสร็จแบบนี้ ทีนี้ถ้ามันเสร็จแล้วนะครับ สังเกตตัวนี้นะ มันจะขึ้นคำว่า e erase เอฟ อาร์ พี กับ erase user data เห็นไหม จากนั้นเราไปดูที่มือถือครับ หลังจากโปรแกรมสั่งเสร็จเราก็ปล่อยปุ่มปล่อยปุ่มเลยนะครับ อ่า จากนั้นเราก็วางไว้เลย รอให้มือถือมันขึ้นมาครับทีนี้ ในการบูตเข้าสู่หน้าการใช้งานครั้งแรกเนี่ยนะครับ หลังจากล้างเครื่องมันจะบูตประมาณสัก สองถึงสาม นาทีนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับเครื่องด้วยนะครับ บางเครื่องอาจจะใช้เวลาน้อย บางเครื่องอาจจะใช้เวลานานนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละเครื่องนะครับ ขึ้นอยู่กับ ซี พี ยู ขึ้นอยู่กับแรมของเครื่องนะเอ่อเครื่องนี้แรมน่าจะสองหรือสามประมาณนี้นะครับ น่าจะไม่เกินนี้ตัวนี้นะครับ A หนึ่ง เค เนี่ย อ่ะ ตอนนี้ก็รอครับ รอให้มันบูตขึ้นมา หลังจากมือถือขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะต้องทำการเซตค่าเครื่องใหม่ เดี๋ยวผมจะทำการแนะนำการสั่งปลดแบบง่ายนะครับสำหรับถ้ามันขึ้นมาแล้วให้เราตั้งค่าเนาะ เราจะกดข้ามด้วยรหัสนะครับ เพื่อข้ามไปโดยไม่ต้องไปตั้งค่าให้เสียเวลา นะครับ ของมือถือ Oppo สามารถกดข้ามได้นะ โดยใช้รหัสลับตัวนี้นะครับสำหรับมือถือเครื่องไหนที่ติดละอ่าติด Gmail อ่าก็ลองกดดูนะครับ ซึ่งเป็นรหัสที่ใช้ข้ามนะครับของมือถือ Oppo นะ แต่ถ้าเป็นเครื่องที่อัปเดตความปลอดภัยล่าสุดอาจจะไม่มีนะครับ อาจจะไม่ได้ ขึ้นอยู่กับบั๊กของ เพราะว่ามันเป็นบั๊กเนาะ มันเป็นจุดที่เป็นรหัสลับอะพูดง่ายๆ เอาไว้กดข้ามในกรณีติดรหัสอ่าติด Gmail นะครับ เนี่ยพอมันขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมอ่าถ้าอ่าท่านสั่งล้างเครื่องแล้วมันก็จะมาติดแบบเนี้ยนะครับ แต่ตอนนี้เราใช้โปรแกรมสั่งปลดเนาะนะครับ ซึ่งมันปลดเมลไปด้วยแล้วนะครับ ในไอขั้นตอนนี้ เราจะทำการกดดอกจันสี่เหลี่ยมแปดหนึ่งสามสี่เหลี่ยมนะครับเนี่ยตามนี้เลยแปดหนึ่งสามแล้วก็สี่เหลี่ยม รอสักครู่ครับ มันจะเด้งเข้าสู่หน้าการใช้งานแบบแบบนี้อ่าถ้าของใครกดแล้วไม่เข้าก็จำเป็นต้องเซตค่าเครื่องใหม่เองนะนะครับ อันนี้มันความปลอดภัยยังไม่อัปเดตนะครับ มันก็เลยกดเข้าได้ง่าย แล้วก็มือถือเครื่องนี้ผมสั่งปลดผ่านโปรแกรมมาแล้ว มันก็เลยเข้าได้ง่ายเลยอ่ะโอเคนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่หน้าการใช้งานได้ปกติแล้ว โอเคครับ น่าจะเป็นประโยชน์ครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ